จะทวนนะเจ้าพระเราว่าหมดแล้วเนี่ยนักเรียนต้องไปเต็มเนื้อเต็มตัวนะฮะจากที่กลาวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าพุทธภูมิธรรมหรือคุณลักษณะพิเศษทั้งสี่ประการนี้เนี่ถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายและองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งในการสั่งสมบูรณ์สร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ได้ครับพุทธิากรจากพระสัมมอสมุธเจ้าแล้วว่าตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมอสมุธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต <c oughs> และด้วยพุทธภูมิทำทั้งสี่ประการนี้เองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระบริษัทติดต่อย้ำเป้าหมายชีวิตของทนเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังทำให้ท่านได้บ่มบารมีให้แก่รอบเพื่อประโยชน์สุขที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น้ดยการที่ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังชินิที่เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาอย่างตลอดต่อเนื่องทุกภพทุกชาติมเพราะฉะนั้นใครปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ต้องสร้างบรารมีแบบเอาชีวิตไปเดิมพานกันนะจ๊ะเจ้าองกระท่ังบนบรารมีทั้ง30ทักทิกชั้นงท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์จึงทำให้ท่านได้บรรลุพระสัพพัญญุตยานเป็นพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ในที่สุด,ดพุทธภูมิธรรมหรือคุณลักษณะพิเศษ ของพระโพธิษัทที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสรุปออกมาได้เป็นสองประการใหญ่ๆดังต่อไปนี้คุณลักษณะพิเศษของพระโพธิษัทโดยสรุปข้อที่1น,นี่ใครปรารถนาจะเป็นพระสมสมติเจ้าต้องศึกษาไวน้นะจ๊ะสรุปข้อที่1นึ่ได้แก่ ท่านเป็นผู้มีความตั้งใจที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังด้วยความมุ่งมั่นที่จะบรรลุประสัมมาสัมพุทธิยานเป็นประสัมมาสมุทเจา้าพระองค์หนึ่งให้ได้ซึ่งสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำประโยชน์ของตนเองให้ถึงพร้อมคือการกำจัดกิเลสอสวะที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไปของตนเองก่อนนะจ๊ะคุณในลักษณะพิเศษของพระบริสัตว์โดยสรุปข้อที่สองก้ได้แก่ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจอันเต็มเปีย่ยมไปด้วยความกรุณนานยิ่งใหญ่ที่คิดจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากกองทุกตามท่านไปด้วย คือท่านช่วยตัวเองก่อนแล้วจะออมาช่วยสรรพสัตท,ทั้งหลายนี่นะจ๊ะซึ่งสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านอกจากที่ท่านจะสามารถทำประโยชน์ของตนเองให้ถึงพร้อมได้แล้วเนี่ยถ้ายังสามารถทำประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมตามท่านไปได้อีกด้วยนั่นก็คือการนำพาสรรพสัตท,ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งวัตาสงสารอันมีแต่ความทุกข์ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขนั่นเองคือนอกจากท่านจะแก้ไขตัวท่านเองได้ให้บริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายแล้วเนยจะท่านยังสอนสัพพสัตว์ทั้งหลายให้ได้ปฏิบัติตามพระองค์ แล้วก็ได้บระลุทำตามพระองค์ได้ด้วยจะเห็นได้ว่าตลอดเส้นทางการสั่งสมบุญสร้างพระมีของพระโพธิสัตว์นั้นท่านจะเกิดมาพร้อมกับภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย,ยให้หลุดพ้นจากกองทุกไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานให้ได้ซึ่งคุณลักษณะพิเศษอย่างนี้เองเป็นสิ่งที่ พระวัติศัสทุกๆท,ท่านจะต้องมีอยู่ในใจอย่างมั่นคงเราก็เช่นเดียวกันที่ตั้งมโนปณิธานจะไปสู่ที่สุดเองทมก็จะต้องมีคุณลักษณะพิเศษอย่างนี้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ,<ท>ะอย่างนี้เช่นเดียวกันคือต้องแก้ไขตัวเองได้แล้วก็ช่วยแก้ไขสัพสัตว์ทั้งหลายด้วยด้วยการ ปรดแลกะการใการปราบอย่าง,งนะ <Yeah. S 1> นี้นะทูอินวันนี่นะทูอินวันก่อนที่พระโพธิสัตว์พุทธใต่างความปรารถนาที่จะเป็นประสัมมาสุธิจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตจะทำมโนวดิทานของท่านให้สำเร็จได้นั้นท่านจะต้องผ่านการฝึกฝนอบร,รมตนเอง และสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังชีนนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาตลอดทุกภพทุกชาติอย่างตลอดต่อเน,นื่องจนกระทั่งบารมีทั้งสามสิบทัศนท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ท่านจึงจะได้มาเป็นพระบรมครูผูุ้ญ่งใหญ่นั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นบุคคลผู้สูงส่งและสำคัญที่สุดของโลกและ จักรวาลน,นี่นะจ๊ะ<า>เมื่อพระโพธิสัตว์ท่านใดได้ผ่านการฝึกฝนอบร,รมนั่นเองและสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นอย่างตลอดต่อเนื่องจนกระทั่งท่านได้รับพุทธบิจากรจากพระส,มสมัมมาสัมพุทธเจ้าลงใดลงหนึ่งอันเป็นเครื่องยินญาและทำให้ท่านมั่นใจว่า ท่านจะได้เป็นพระส,สะัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีอานิสงส์พิเศษอีก18ประการนี่จ้ะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเราจะจำกันไหวหรือเปล่าดีจจำไว้เนี่ยดีกว่าจดแต่ตาจำไม่หมดก็จดเอาไว้ก็ดีนี่เนาะ ทั้งจำทั้งจดก็จะดีเนาะอันดับสองสิบแปดประการบังเกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ท่านนั้นและอันดสองพิเศษเหล่านี้ก็จะติดตามตัวท่านไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบาร,รมีนี่จะสําหรับอันิับสองพิเศษทั้ง18ปประการที่บังเกิดขึ้นมานั้นถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ที่ได้ครับพุทธบยาก่อนแล้วเราจะทำให้ท่านสามารถสั่งสมบุญสร้างบารมีในอย่างเต็มที่เต็มกําลังไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีซึ่งอันนี้สองวิเศษดังกล่าวนี้จะมาเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระโริษัตวได้ประกอบธรรมสโมโทธานทั้งแปดประการ แล้พุทธภูมิทำมันยิ่งใหญ่อีกสี่ประการอย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ต่อหาอ่างอนที่สงพิเศษทั้ง18ประการได้บังเกิดขึ้นกับรพระโพธิสัตว์ท,ท่านใดแล้วรพระโพธิสัตว์ท,ท่านนั้นก็จะไม่บังเกิดในฐานะที่ไม่เกื้อกูลต่อการสร้างบาร,รมีหรือไม่เกิดในฐานะแห่งความอาภัพทั้ง18ประการอย่างแน่นอน oh. ได้เหตุนี้เองจึงทำให้ท่านไม่ต้องเสียเวลา หรือถูกยืดระยะเวลาในการสั่งสมบุรสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าออกไปอีกนี่จ้ะสำหรับอันนี้สองพิเศษทั้ง18ประการที่พระบพธิสัตว์พึงจะได้รับก็มีดังต่อไปนี้คืออันนี้สงพิเศษประการที่หนึ่งได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะไม่เป็นคนตาบอดตั้งแต่กำเนิดคือเกิดมาไม่ตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะจ๊ะหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธภรรยารจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในภพชาติต,ต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบาร,รมี ท่านจะเกิดมาพร้อมกับดวงตาที่สุกใสสว่างสวัยและก็สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเป็นปกติทั้งสองข้างนั่นคือดวงจางท่านก็จะไม่มีวันมืดบอดหรือพร่ามัวไปตลอดทุกพบทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีนี่เนาะ อันที่สองพิเศษประการที่สองได้แก่เมื่อท่านเด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะไม่เป็นคนหูหนวกตั้งแต่กำเนิดหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธปยากรอนจากพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในภพชาติต่อไปที่ท่านเด็กเกิดมาสร้างบารมี ท่านก็นจะเป็นผู้มีหูดีมาตั้งแต่แรกเกิดที่สามารถจะรับฟังเสียงของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเป็นปกติทั้งสองข้างนั่นก็คือหูท่านจะไม่มีปัญหาเกี <c oughs> ่ยวกับการได้ยินไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างประมีเมาก็ตั้งแต่กำเนิดนะจ๊ะอันที่สองพิเศษประการที่สามได้แก่ มื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านย่อมไม่เป็นคนบ้าไม่บ้าหมายความว่าร่างจากที่ได้รับพุทธปิากรจ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วได้พบชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบาร,รมีท่านจะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์พร,ร้อม แล้วก็มีดวงปัญญาณที่สว่างสวายอยุ่ตลอดเวลาอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความคิดคำพูดและการกระทำที่เป็นใบประการสร้างบารมีโดยที่ท่านจะไม่มีความผิดปกติหรือมีการบกพร่องทางจิตเลยแม้แต่นี้เดียวนั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนบ้ามีก้นจริตหรือมีสติฟันฟ่นเฟือนไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านด้เกิดมาสร้างบารมี อันนี้สองพิเศษประการที่สี่ได้แก่ท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทัญญาไม่เป็นคนใบ้หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธภยากรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในภพชาต,ติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ราจะเป็นผู้ที่สามารถพูดจะสื่อสารกับผู้อื่นได้เป็นปกติอีกทั้งวาจาท่านก็ยังเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอีกด้วยไม่ใช่พูดได้อย่างเดียวนี่จ๊ะพูดดีด้วยซึ่งทุกๆถ้อยคำที่ท่านเปล่งออกมาเนี่ล้วนเป็นถ้อยคำเพชรถ้อยคำพลอยนี่นะจ๊ะที่จะชักชวนในผู้อื่นรักในการสร้างความดี เราคงนึกถึงตัวเราเองได้แล้วล่ะนี่เนาะโดยที่ท่านจะไม่มีความบกพร่องทางด้านการสื่อสารด้วยวาจาเลยแม้แต่น้อยนั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนใบ้ที่พูดไม่ได้ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบาร,รมีรอันที่สองพิเศษประการที่ห้าได้แก่ว่าท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะไม่เป็นคนแคร และไม่เป็นคนง่อยเปรี้ยเสียขาหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธบัญญัติจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในภพชาติต่อ,ตอไปที่ท่านจะเกิดมาสร้างบารมีท่านจะเกิดมาเป็นผู้ที่มีรูปร่างลักษณะงดงามสมส่วนคือไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป ไม่ผอมเกินไปและก็ไม่อ้วนเกินไปอีกทั้งบุคลิกลักษณะท่าทางการเดินเหินของท่านก็ยังเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธ,ธาคือมีชาติตระกูลดูดีมีสไตล์ไฮคลาสไฮโซอาทินี้ที่ว่าใครเห็นจะตั้งเหลียวหลังหันกลับมาดูกันเลยทีเดียวซึ่งท่านจะไม่มีความพิการทาง ร่างกายเลยแม้แต่น้อยนั่นก็คือท่านจะไม่เกิดมาเป็นคนตนเล็กจนเกินไปแล้วก็จะไม่เกิดมาเป็นคนวิการไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบรมี